ก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกับดินสอดำนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่มีความสวยงามเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีลำต้นที่มีสีคล้ำๆนะคะ ออกจะเป็นสีดำนิดๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยที่เราเห็นเห็นเขาปลูกเขาก็จะปลูกกันเป็นต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวตัวโดดๆนะ แต่ว่า ฝนเนี่ยจะชอบปลูกให้เขาเป็นกอแบบนี้นะคะ จะดูสวยแล้วก็น่ารักดีนะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็นฟอร์มกอซึ่งจะดูสวยแล้วก็น่ารักกว่าค่ะ สำหรับต้นดินสอดำนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ หนามตรงปลายตรงช่วงหัวของเขานะคะ จะแหลมนะคะ จะยาวขึ้น มีสีดำเข้มนะคะ ส่วนดอกของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะเป็นก้านยื่นขึ้นมา เป็น ดอกของเขาเนี่ยจะมีสีขาว แล้วก็จะยืดออกมาจากลำต้นค่ะ จะบานในช่วงเวลากลางคืน และมีกลิ่นที่หอมมากๆเลย ดินสอดำนะคะ เขาจะสามารถติดฝักได้เองนะคะ เราไม่ต้องผสมทำ เราไม่ต้องทำการผสมเกสรเลย เพราะว่าเขาสามารถติดฝักได้เอง ฝักของเขานะคะ เมื่อแก่แล้วสุกแล้วนะคะ ก็จะพุงแตกแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เราสามารถนำเมล็ดไป เพาะทำจำนวนได้ค่ะ แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ฝนนิยมใช้นะคะ ก็คือการปาดนะคะ เราก็เช็ดมีดนะคะ ให้สะอาดนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปาดเลยนะคะ ปาดต้นเขาประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้ต้นแบบนี้มานะคะ ทีนี้เนี่ยฝั่งนี้นะคะ เราจะทาผงเร่งรากเจลเร่งรากหรือว่าปูนแดงหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือถ้าจะไม่ทาก็ได้ค่ะ หลังจากที่แผลเขาแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็นำลงไปปลูกได้เลยนะคะ ส่วน ส่วนต้นเก่าของเขานะคะ ต้นของเขาเนี่ยตอของเขาอันเก่าเนี่ยนะคะ ก็ เอ่อพอแผลเขาแห้งเนี่ยเขาก็จะแตกหน่อออกมาจากรอบๆนี้แหละค่ะ เราสามารถนำหน่อนั้นนะคะ ไปชำได้ค่ะ เป็นวิธี เป็นอีกหนึ่งวิธีการขยายพันธุ์ของดินสอดำนะคะ ที่ได้ผลเร็วกว่าการเพาะเมล็ดนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้กันดูนะคะ เผื่อว่าจะสามารถขยายเจ้าต้นแคคตัสดินสอดำได้เร็วขึ้นค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการขยายพันธุ์ต้นดินสอดำนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองนำวิธีการนี้นะคะ ไปลองดูได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเพาะเมล็ดอย่างเดียวนะคะ แบบนี้นะคะจะเร็วกว่าค่ะ แล้วก็ได้จำนวนที่เยอะกว่าต้นโตไวกว่าด้วยนะคะ ลองดูกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามแคคตัสสวนอุ่นดิน สวัสดีค่ะ